การเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานนะครับ การเฮ็ดเกษตรแบบ ปลูกหลายๆอย่าง แล้วก็ปลูกเองขายเองนะครับ ปลูกต่อกันเป็นรุ่นเป็นรุ่น อันนี้คือเป็นหนทางที่เกษตรกรจะอยู่รอดนะครับ แต่การเฮ็ดแบบนี้มันจะมีทั้งคุณและก็โทษนะครับ มีทั้งดีและก็บ่ดีนะครับ
ครับ สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ลุงสมคิดนะครับ จะเอาประสบการณ์มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับเด้อ ตั้งใจฟัง นะครับ เรื่องการเฮ็ดเกษตรผสมผสานนะครับ ว่าการเฮ็ดแบบนี้นะครับ ก็บอกหลายคลิปแล้วเนาะว่ามันเป็นหนทางที่พี่น้องจะอยู่รอด เฮ็ดปลูกแบบผสมผสาน มีหลายๆอย่างแล้วเฮาก็ ขายเองนะครับ ต้องรู้จักวิธีขายเองให้มันเป็นนะครับ เฮาสิได้ราคาขายปลีก ในราคาที่เฮาอยู่รอดนะครับ บ่ต้องเป็น เขาเอิ้นว่าลักษณะ บ่ต้องไปพึ่งพานะครับ ใช้คำว่าไม่ต้องไปพึ่งพาพ่อค้าคนกลางดีกว่าครับ เฮาสิได้ราคาที่ดีนะครับ อยู่รอด แล้วก็ปลูกให้มันเป็นรุ่นต่อรุ่นวนไปนะครับ แต่ทุกๆอย่างเด้อพี่น้องเด้อ มันก็เหมือนกับเหรียญนะครับ มันจะมีอยู่สองด้านครับ มีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านบ่ดี คลิปนี้ลุงสมคิดสิมานำเสนอในด้านที่มัน เจอปัญหานะครับ ทุกคนต้องเจอนะครับ คนที่กำลังอยากจะเฮ็ดตามลุงสมคิด หรือว่ากำลังเฮ็ดอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ประสบความสำเร็จหลายคนแล้วนะครับ หลายครอบครัวนะครับ สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้จริงๆนะครับ ก็ดีใจนำ แต่ปัญหาที่พี่น้องจะต้องเจอ เหมือนลุงสมคิดที่เจออยู่ตอนนี้นะครับ สุดท้ายทุกคนต้องเจอนะครับ เราต้องเดินไปสู่ตรงนั้น ทุกคนต้องเจอนะครับ ปัญหาที่จะเกิดก็คือว่า เราปลูกต่อกันเป็นรุ่นเป็นรุ่นเนาะพี่น้อง เราสิมีขายตลอดนะครับ เราสิมีขายตลอดเลย คือจั่งบักเขือเปราะนี่ลุงจะมีตลอดนะครับ แตงก็มีตลอด ถั่วมีตลอด วนอยู่จั่งซี้นะครับ ปัญหาเรื่องแมลงนะครับ ปีแรกอาจจะโอเคอยู่นะครับ ก็บ่ถือว่ายาก ปีที่สองก็ถือว่าโอเค พอปีที่สามนะครับ ปัญหาเกิดคือ แมลงมันจะดื้อยานะครับพี่น้อง มันสิดื้อยาขึ้นเรื่อยๆ ถึงเฮาจะ อย่างที่ลุงสมคิดเคยแนะนำว่าต้องสลับกลุ่มยาเนาะ สลับกลุ่มยาไปเรื่อยๆ มันสิบ่ดื้อยา แม้กระนั้นมันก็ดื้อครับพี่น้อง ในสวนลุงสมคิดนี่ที่หนักที่สุดก็คือเพลี้ยจักจั่นนะครับ เพราะว่า มันจะมีมะเขือเปราะอยู่ตลอดนะครับ 3 ปีเนี่ย ก็อยู่ในแปลงเดียวกันนะครับ ก็ปลูกวนเป็นรุ่นเนาะ สุดท้ายนะครับ มันก็จะลามไปใส่ถั่วฝักยาวครับ เพลี้ยจักจั่น ยาอิหยังฉีดก็บ่ตายนะครับ สุดท้ายนะครับ สิ่งที่ลุงสมคิด แก้ปัญหาเบื้องต้นก็คือต้อง เหมือนกับการรีเซ็ตนะครับ รีเซ็ตใหม่เลย เริ่มต้นใหม่นะครับ นับศูนย์ใหม่ ก็คือต้องไถ ไถจนเตียนหมดเลยนะครับ ทั้งไฮ่บ่มีหยังเลยตอนนี้นะครับ เตียน เพื่อ ตัดวงจรของแมลงครับ ตัดวงจรแมลงแล้วก็ เชื้อราในดินอะไรประมาณนี้นะครับ <coughs> ขึ้นมาตากดินใหม่นะพี่น้องนะครับ ฆ่าเชื้อในดินแล้วก็ ตัดวงจรชีวิตของแมลงศัตรูพืชที่มันระบาดแบบเอาบ่อยู่นะครับ ใช้คำว่าระบาดหนักจนเกินที่จะควบคุมได้นะครับ มันเอาบ่อยู่เลยนะครับพี่น้อง นั่นแหละครับ ทุกคนก็ต้องเจอ เพราะว่าทุกอย่างนะครับพี่น้อง มันจะมีทั้งด้านดีและก็ด้านบ่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ <coughs> เมื่อเฮาเจอแล้ว สิ่งที่ต้องแก้ไขก็คือลุงสมคิดว่าก็ต้องรีเซ็ตใหม่นะครับ เริ่มต้นใหม่ แล้วก็ในช่วงนี้เฮาสิบ่มีรายได้นะครับ เฮาก็จะขาดรายได้ เป็นเรื่องธรรมดานะครับเนาะ ก็อดทนเอาก่อนนะครับ เพื่อให้เดี๋ยวมันก็จะกลับมาดีขึ้นนะครับ ก็จะพักประมาณเดือนหนึ่งนะครับ พักดินประมาณเดือนหนึ่ง ตาก ฆ่าเชื้อ ตัดวงจรแมลง จั่งสิกลับมาปลูกใหม่ได้นะครับพี่น้อง การเฮ็ดเกษตรนะครับพี่น้อง บ่ว่าเฮ็ดเกษตรหรืออิหยังก็ซ่างนะครับ ปัญหามันเกิด แล้วก็เฮาก็ต้องค่อยๆแก้ไปนะครับ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ผัวเมียอยู่นำกัน เฮาก็อย่า เมื่อมันเกิดปัญหาอิหยังก็ซ่าง บ่ว่าแต่เรื่องการปลูกหรือเรื่องชีวิตครอบครัว ก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ค่อยปลดค่อยแก้ไปนะครับ เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นนะครับ ฟ้าหลังฝนบางทีมันก็อาจจะแจ่มใสเด้อพี่น้อง ต้องอดทนเอาจักหน่อยนะครับ ลุงสมคิดก็บ่แม่นว่าเก่งจนว่าแก้ปัญหาได้เบิดทุกอย่างนะครับ บางอย่างบางเรื่องก็เหมือนทั่วไปล่ะครับ ก็ต้องเจอปัญหาก็ค่อยๆแก้เอานะครับ ค่อยแก้เอาแล้วก็พยายามให้กำลังใจซึ่งกันและกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อยู่นำกันคู่ชีวิตก็พยายามอย่าโทษกันนะครับ ค่อยปลดค่อยแก้ ปัญหามีให้แก้นะครับ บ่แม่นมีให้ท้อ ท้อได้นะครับ แต่อย่าว่าอย่าถอย ก็สู้ต่อไปนะครับพี่น้องเกษตรกร ถ้าใจฮักที่จะเฮ็ดเกษตรครับ ก็บ่มีหยังยากเกินไปนะครับ ลุงสมคิดก็ขอให้กำลังใจทุกครอบครัวนะครับ ที่เฮ็ดตามลุงอยู่ตอนนี้นะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ เบิดสู่ผู้สู่คนนะครับ ถ้ามีปัญหาก็ค่อยแก้ค่อยปลดเอาเด้อพี่น้องเนาะ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อครับ เฮ็ดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ถ้าเป็นไปในทางที่ชอบนะครับ ประกอบด้วยความดีก็ขอให้ประสบความสำเร็จเบิดสู่ผู้สู่คนนะครับ สวัสดีครับ